สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ และเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม นุ้ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ และเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปนั้นนะคะ ว่าจะมีการนำเสนอเข้าครม.เมื่อวานนี้ค่ะ และข่าวดีหวยได้ออกมาแล้วนะคะครม.เห็นชอบคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ เพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวา 2564 เลยค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงผลการประชุมครม.เมื่อวานนี้ค่ะว่า ที่ประชุมครม.เห็นชอบรายละเอียด โครงการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด หลังจากที่ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วนะคะ ก็ได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเติมเงินเข้าไปในบัตรนะคะ 200 บาทต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา 6 เดือน รวมวงเงินคนละ 1,200 บาทค่ะ เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวม 13.6 ล้านคนค่ะ และผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ 2.5 ล้านคน โดยกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยจะเพิ่มวงเงินให้คนละ 3,000 บาทค่ะ แบ่งเป็น 2 รอบนะคะ เติมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งรอบกรกฎาคมถึงกันยาค่ะ 2564 วงเงิน 1,500 บาท และรอบตุลาคมถึงธันวาคมอีก 1,500 บาทค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ รวม 31 ล้านคน โดยผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสแรกเนี่ย 10 ล้านคน และเฟสที่ 2 อีก 5 ล้านคนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ และเปิดลงทะเบียนผู้รับสิทธิ์ใหม่อีก 16 ล้านคนเลยนะคะ และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รัฐก็จะสนับสนุนวงเงินผ่านบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ e-voucher ค่ะ อย่างน้อยไม่เกิน 60,000 บาทต่อคนนะคะ ภายใต้บัตรกำนัลสะสมสูงสุด วงเงินไม่เกิน 7,000 บาทค่ะ ตั้งเป้าในกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้านคนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบข่าวดีแล้วนะคะว่าโครงการที่ครม.อนุมัตินั้นมีอะไรบ้างก็คือคนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ และเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ จบข่าวค่ะ นุ้ยต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย